สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP พิเศษนะครับ EP ที่71นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ กับพระ รายการละ200 บาทนะครับ2รายการ300 บาท รายการนะครับ รายการละ200นะครับ2รายการ300 บาทนะครับ นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เริ่มแรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ สมเด็จเก่านะครับ เนื้อหามวลสารครับนี่ครับเห็น เป็นก้อนๆเป็นเม็ดๆเลยนะครับตรงนี้นะครับ เก่านะครับ หมายเลข2นะครับก็เป็นสมเด็จเหมือนกันนะครับ องค์นี้ก็เก่ามีอายุแตกลายงานะครับออกขาวๆนะครับ ขาวๆนะครับ หมายเลข3นะครับเป็นสมเด็จ มีรอยปิดทองมานะครับ เป็นสมเด็จเก่าเหมือนกันนะครับมีรอยปิดทองมานะครับ หมายเลข4นะครับเป็นพระวัดปากน้ำนะครับ นี่ครับสวยคมนะครับ เป็นพระวัดปากน้ำนะครับ สวยคมนะครับ หมายเลข5นะครับเป็น รูปหล่อนะครับเจ้าคุณวิเชียรโมลีนะครับกำแพงเพชรนะครับ รูปหล่อโบราณนะครับรูตะไบนะครับ เก่านะครับ หมายเลข6นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับไม่ทราบที่มันนะครับ หล่อไม่ทราบที่ครับเนื้อเก่าๆครับนี่ครับ หมายเลข7นะครับเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ หมายเลข8นะครับเป็นหลวง พ่อคูณนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นเทพประทานพรนะครับนี่ครับ สภาพสวยเดิมเลยนะครับนี่ครับ สวยๆเดิมๆคมๆนะครับ หมายเลข9นะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อทองวัดก้อนแก้วนะครับ เหรียญหลวงพ่อทองวัดก้อนแก้วนะครับ7 รอบนะครับ เหรียญหลวงพ่อทองวัดก้อนแก้วนะครับ หมายเลข10นะครับเป็นคุณแผนวัดบ้านกลางนะครับ เป็นคุณแผนวัดบ้านกลางนะครับ หมายเลข11นะครับเป็นเสือหลวงพ่อวงนะครับ เสือหลวงพ่อวงวัดปริวาสนะครับเนี่ย เสือหลวงพ่อวงนะครับ หมายเลข12นะครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเอมนะครับวัดคลองหวายโป่งนะครับ สุโขทัยนะครับหลวงพ่อเอมนะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับ เลข13นะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อเพชรนะครับ หลวงพ่อเพชรพิจิตรนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับเนี่ยครับ หล่อตะไบนะครับ เป็นหล่อโบราณเก่าๆนะครับ12นะครับ ต่อไปหมายเลข14นะครับ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยรูปถ่ายหลวงพ่อรวยนะครับ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับนี่ครับมีจานนะครับจานมือนะครับด้านหลังนะครับ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อรวยนะครับ ด้านหลังจานมือนะครับ15นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อรวยนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อรวยนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อรวยนะครับ ต่อโค้ดนะครับมีต่อโค้ดนะครับ หมายเลข16นะครับเป็นชูชกนะครับ ชูชกหลวงพ่อสาครนะครับเนี่ยวัดหนองกลับนะครับ ชูชกหลวงพ่อสาครนะครับ ชูชกนะครับ หมายเลข17นะครับเป็น รูปหล่อหลวงพ่อคลามนะครับวัดกลุ่มหักนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อคลามวัดกลุ่มหักสระบุรีนะครับ เลข18นะครับเป็น รูปหล่อหลวงปู่แพ้วนะครับ วัดลางหมันนะครับรูปหล่อหลวงปู่แพ้วนะครับ ลางหมันนะครับ19นะครับเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเอียนะครับวัดบ้านด่านนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ20นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ 21นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะครับ สภาพสวยนะครับ ต่อไปหมายเลข22นะครับ เป็น พระกุวัดจุฬามณีนะครับนี่ครับเก่าๆนะครับ พระกุวัดจุฬามณีพิษณุโลกนะครับเก่าๆนะครับ23นะครับ เป็นพระผงกระดูกผีนะครับ วัดโพนะครับเนี่ยครับ องค์นี้เนื้อออกสีดำนะครับพระผงวัด โพนะครับ ผงกระดูกผีนะครับ ทำไมหมายเลข24นะเป็นพระแก้วนะครับ สภาพนิ่งนะครับ พระแก้ว วัดพระนุรังสีปี13ครับหลวงพ่อเกษมปลุกเสกนะครับ ปี13นะครับหลวงพ่อเกษมปลุกเสกนะครับ ต่อมาหมายเลข25เป็นหลวงพ่อโสธรลงยานะครับ เป็นหลวงพ่อโสธรลงยานะครับ ปี38นะครับ26นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับ วัดพระญาตินะครับหลังเป็น ศิวลีนะครับนี่ครับ มหาลาภนะครับนี่ครับ สภาพสวยนะครับดูครับ มีเส้นวิ่งครับ เต็มตามพื้นเหรียญนะครับ พวกกันวัดพระญาตินะครับ หลังศิวลีนะครับ ไปที่27นะครับ เป็น พระคงหลวงพ่อเนียมนะครับ หลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับ สุพรรณนะครับ พระคงนะครับเนื้อชินนะครับสองหน้านะครับ เก่านะครับ ไปหมายเลข27นะครับ เป็นพระกิ่งนะครับ เป็นพระกิ่งเนื้อเมฆพัดนะครับ พระกิ่งเนื้อเมฆพัดนะครับรอนะครับ หมายเลข29นะครับ เป็นยอดขุนพลนะครับเนี่ยครับ ชินเก่านะครับ เป็นพระกุนะครับ เป็นพระยอดขุนพลนะครับ เก่านะครับ 30นะครับ เป็นพระกิ่งนะครับ พระกิ่งเก่านะครับนี่ครับ ด้านล่างจะมีมวลสารนะครับ31ครับเป็นหลวงปู่หมุนนะครับรูปหล่อโบราณนะครับหลวงปู่หมุน วัดบ้านจานนะครับนี่ครับ เป็นรูปหล่อหลวงปู่หมุนนะครับมีโค้ดมีหมายเลขนะครับ มีโค้ดมีหมายเลขนะครับหลวงปู่หมุนนะครับ ไปเมฆ32นะครับเป็น หลวงพ่อเกษมนะครับ เป็นหลวงพ่อเกษมนะครับรุ่นเสาห้านะครับ เสาห้ามหาลาภนะครับแล้วก็ฝังตะกรุดนะครับมีตะกรุดนะครับ33นะครับเป็นเต่านะครับ เป็นเต่าสาริกาหลวงปู่หลิวนะครับ เต่าจะเป็นเต่าตัวเล็กนะครับเต่าสาริกาหลวงปู่หลิวนะครับ ไล่แตงทองนะครับ34นะครับเป็นยอดขุนพล หลวงโตนะครับเป็นพระ ยอดขุนพลหลวงปู่โตนะครับต่อโค้ดด้านหลังครับ กลมดำนะครับ35นะครับเป็น หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะตะกั่วนะครับ เป็นเตารีดหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะตะกั่วนะครับ36นะครับเป็น แหวกม่านหลวงพ่อกลวยเนื้อดินนะครับหลังยันคูนะครับ หลังยันคูนะครับแหวกม่านหลวงพ่อกลวยนะครับเนื้อดินนะครับ37เป็นปกโพนะครับผงน้ำมันนะครับหลวงพ่อกลวยเหมือนกันนะครับ เป็นปกโพเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกลวยหลังยันคูเหมือนกันนะครับ หลวงพ่อกลวยเนื้อผงน้ำมันนะครับเป็นปกโพนะครับ38นะครับ เป็นพระกูนะครับเนื้อชินนะครับ คล้ายๆพระหูยานนะครับ 39เป็นหลวงพ่อโตนะครับ เป็น เหรียญหล่อหลวงพ่อโตนะครับ หลังยันนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโตวัดบางพลีนะครับ หลังยันนะครับ หลังยันครูหลวงพ่อ เผือกนะครับ หลังยันครูหลวงพ่อเผือกนะครับ เป็นกิ่งแก้วนะครับ40นะครับ เป็นพระ กุนะครับ เป็นพระกุนาดูนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับนี่ครับ เจ้าของนะครับเอามาเลี่ยม ใช้แบบโบราณนะครับ เป็นพระกุนาดูนะครับ สนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ องค์สุดท้ายนะครับ เป็นนางพญานะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับ พระผงสุพรรณนะครับอันนี้องค์ใหญ่นะครับ องค์ใหญ่ขนาดฝ่ามือนะครับนะครับ องค์ใหญ่ขนาดฝ่ามือนะครับ เปิดที่300 บาทนะครับ สนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ 084 903 7676นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับ คนค้นพระนะครับ รายการละ200 บาทนะครับ2รายการ300 บาทนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบไปเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ